Good morning ค่ะทุกคน อย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่าไลฟ์สไตล์ของเจินตื่นเช้ามาก็คือต้องไปออกกำลังกาย แต่ทุกครั้งที่ลืมตาตื่น มันมักจะมีแต่ภาพของกินแวบเข้ามาแวบเข้ามา แล้ววันนี้ก็อยากกินอะไรแซ่บๆ โอ้ยคิดแล้วก็หิวอยากจะข้ามไปกินเลยได้ไหม โอเค ออกกำลังกายก่อนแป๊บหนึ่งก็ได้ ฮึบ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินกัน ฮัลโหล คุณเป็นใครคะเนี่ย โอ้ยข้างในอะเนาะร้อนใช่
ร้อน
เออไป และซีรีส์การออกกำลังกายของเจินในวันนี้เราก็จะเพิ่มน้ำหนักกันสักนิดนึงค่ะ น้องก้อน วันนี้มีน้องก้อนมา2ก้อน ก้อนละ4กิโลนะคะ ก้อนใหญ่เหลือเกิน
แล้ววันนี้ทำ3ท่าเหรอ แรก โอ้โหหน้าดีใจไม่ไหว
ถ้าใครแบบไม่ไหวนะ คืออยากจะบอกว่าเอาเท่าที่ไหว เอาเท่าที่พอดีกับตัวเองนะคะ ค่อยๆไปค่ะ อ่ะ เริ่มมีน้องก้อนขึ้นมาก็คือจะได้ช่วยการสร้างกล้ามเนื้อให้มันมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนที่ออกกำลังกายมาแล้วสักพักหนึ่งนะ
Would break down all racial divides and merge hearts. Do you remember? Do you remember? If you do, then sing it out one time.
ส่วนก้อนนี้ค่ะ deadlift ค่ะทุกคน โอ้โห อาจจะต้องเพิ่มน้องก้อนที่ใหญ่โตขึ้นมาสักนิดนึง แต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าของเจินเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ น่าจะประมาณไม่ 6 ก็ 8 กิโลนี่แหละนะทุกคน แต่ว่าเหมือนเดิม เอาเท่าที่ได้ เอาเท่าที่ไหว ฉันไม่ไหวแต่ฉันอยากจะบอกเทรนเนอร์ แต่เทรนเนอร์บอกว่าไหว ฉันก็เลยต้องไหว <laughs>
ครบแล้วไม่ได้ว่าอะไรเอามือวางเอามือวาง
ฮึบกลั้นใจออกกำลังกายกันแป๊บเดียวค่ะ เวลามันก็จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว เย่ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ 6 ท่าในวันนี้ แล้วก็ยืดยืดยืดเช่นเดิมค่ะ แต่ว่าเธอ ท่ายืดวันนี้ที่ฉันชอบมากคือท่านี้จ้ะ <laughs> เลอเหลอ นึกถึงอันเนี้ย คนจีนเขาเรียกว่ากาลออ่ะ ที่เขาเอากระดาษมาพัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปนั่นแหละค่ะ <laughs> inner เดียวกันแบบท่าคล้ายๆกันเลยอ่ะ ปัดเป่าไขมันออกไปนะคะทุกคนสู้
The music's ringing in my ears.
อาจารย์มันหลอย
เสร็จจากออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่จะไปกินกินกินกัน วันนี้อยากกินหลายอย่างมาก ชาเขียวก่อนดีแปะ
ปกติอยากกินอัน Skinny Signature Skinny มันจะหวานน้อยกว่าใช่ไหมคะ
หวานน้อยกว่าแล้วก็เข้มน้อยกว่าตัว Premium Signature
อ๋อแต่มันเข้มน้อยกว่า
เออแต่ว่ามันอร่อยนะ
คาเฟอีนแบบน้อยกว่า
อ่า อ๋อได้อ่ากินอัน
จะกินกาแฟไปแล้วนี่
กิน ใช่กิน skinny ก็ได้
บังคับปะลองดู แต่ว่า
ได้
วันนี้จะกินมัทฉะลาเต้ไลท์นี่
นี่ no sugar หนึ่ง
no sugar
นี่เห็นไหมเนี่ย no sugar
ท้อ
74แคล
ค่ะ ไปค่ะ
จริงๆแล้วชาเขียวเนี่ยนะคะ เคยได้ยินมาว่ามันช่วยในการเผาผลาญด้วยนะคะ ทานแล้วไม่อ้วน แต่ว่าถ้าใส่นมแบบนี้ก็คืออ้วน แล้วถ้าใส่น้ำตาลเข้าไปอีกก็คืออ้วน เพราะฉะนั้นแบบที่เรากินก็ถือว่าไม่ใช่
เอาข้าวร้านนี้นะ
อันนี้เหรอ
อีสานปิ๊งปิ๊งเนี่ย
ได้
น่ารักปะ โทษนะคะ ขอเมนูหน่อยค่ะ เอาอันนี้ค่ะ ปาร์ตี้เอส เผ็ด เผ็ดแบบ เผ็ดปกติของที่ร้านอ่ะ เออ ได้ เขาไม่ค่อยเผ็ดอยู่แล้ว อยากจะบอกว่าอู้หู
ไวมาก
การกินนี่มีผลกับรูปร่างของเราแบบเยอะมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจนะ ว่าอะไรคือแป้ง อะไรคือไขมัน อะไรคือโปรตีน อะไรคือไฟเบอร์ อะไรคือโซเดียม ปะโท
ถ่ายไม่ติดหน้านะแต่ยิ้มด้วย
ถ่าย ให้หน่อยได้ไหมเออใช่ถ่ายไม่ติดหน้านะแต่ยิ้มขึ้นมาก่อน
ได้ ยิ้มด้วย
อาหารอีสานอ่ะครบห้าหมู่
อ่า
กินยังไงก็ไม่อ้วนนะอย่างเงี้ยกินจะอ้วนอ้วนไหมอ้วนปะ
มันอาจจะแค่บวมโซเดียมปกติ
อย่าใส่พวก
ใช่ ชูรส
ปรุงรสเยอะอ่ะ
เยอะใช่แต่ว่ามันก็โอเคมันไม่ได้แบบจัดขนาดนั้น
แต่คนอีสานไม่ค่อยมีอ้วนนะ เขากินผักกันเก่งอ่ะ
อ่าใช่เออจริงกินผักเยอะๆมันไปเติมพื้นที่ในกระเพาะอ่ะคือถ้ามันแบบกินบ่อยนะ
ใช่ไหม
ผักมันฟูอยู่ในท้อง
อันสุดท้าย
happy ที่สุดและนี่ก็คือรางวัลของคนออกกำลังกายจ้ะ กินได้กินดีกินไปเลย <laughs> บาย